พวกเธอคงจะงงนะ ว่าผีสาวกระโปรงแดงอ่ะ คือฉันเอง
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเธอคือผีสาวโปงแดงที่มาเข้าฝันพวกเรานะ
เธอเป็นเพื่อนกับมาวินมาก่อนใช่ไหม พอดีฉันเข้ามาใหม่ไง ก็เลยอยากรู้ว่าตอนมาวินมันอยู่ก่อนอะมันเป็นยังไง
เมื่อก่อนมันก็ตัวเล็กๆนะ แต่พอมันเข้ามาที่นี่อ่ะ ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย
ถึงว่าหน้าตามันน่าแกล้งจริงเลยว่ะ
ฟาร์มใช่ยายบ็อกเกิร์ลไหม เฮ้ย
เฮ้ย ใช่เหรอ
อ้าวฟาร์มนี่นายเองเหรอ
เฮ้ย
ต้องการร่างแทน แล้วร่างใครอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เขาไปไหนอ่ะเขาไปไหน
แน่จริงก็เข้าดิเดี๋ยวฉันจะตบให้หัวหลุดไปเลย อ้าปล่อยฉัน โอ๊ยปล่อยฉันฉันจะได้ฉันแล้วโอ๊ยโอ๊ยปล่อยฉันเจ็บโอ๊ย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 มันเจ็บเลย เสียงที่มันพูดออกมา มันไม่ใช่เสียงผู้หญิง มันคือเสียงของผู้ชาย
มาดิ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อยู่ไหนวะ โอ้ย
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 อะไรเนี่ยเตอร์มาหาอะไรวะ
มาห้องสมุดก็มาหาหนังสืออยู่วะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
อยู่ไหนวะ
อุ้ย รู้แล้วว่าหาหนังสือหาหนังสืออะไรของนายวะ
หาหนังสือจีบสาวไง
โอ้โห นายอะน่าจะจีบสาว
หนังสือจีบสาวเหรอวะ ตลกว่ะ
เตอร์จะจีบสาวเถี่ยยังไม่พึ่งตำราอีกเหรอวะตลกว่ะการจีบสาวอะนะมันไม่ต้องพึ่งตำรามันต้องใช้ความสามารถล้วนๆเว้ย บัว นี่ถ้าเรามีปืนสองอันนะเราจะแบ่งให้เธอหนึ่งอันด้วย
โอ๊ยทำไมหรอ
ก็จะได้มีกันและกันไง
โอ๊ยบ้าหรอบ้าหรอ
นี่ถ้าเธอเป็นโคนอ่ะเราเป็นควายนะ
อุ๊ยทำไมอ่ะ
ก็จะได้จมปักรักเธอไงล่ะ
อ้า จริงเหรอ
อยากเป็นกาแฟกระป๋องอ่ะ
กาแฟกระป๋องเหรอ ทำไมอ่ะ
จะได้เป็นหนึ่งในใจเธอไง
เฮ้ยอืมน่ารักจังเลยอ่ะ
นี่เห็นแบบนี้แล้วอ่ะเราอยากซื้อบริษัทการบินไทยให้เธอจัง
ทำไมอ่ะ
เพราะจะได้รักเธอเท่าฟ้าไงล่ะ
อุ๊ยช่อฟ้าเหรออ้า น่ารักจังเลยอ่ะอุ๊ยเขินไม่ไหวเขินจนจะเป็นลม
เฮ้ยบัวระวัง
เคยบอกว่า จีบสาวอ่ะต้องใช้เงินเว้ย เมื่อก่อนอะนะสาวๆอยากได้อะไรอ่ะฉันเปย์หมด ฉันใช้เงินอ่ะเหมือนกระดาษเลย
สุขสันต์วันเกิด รู้รู้ได้ไงอ่ะ ก็ไปถามพี่คีดมา แล้วก็มีอีกชิ้น โอ้ อย่านานนะจ๊ะ เดี๋ยวมันหก เดี๋ยวมันหกจ้าหนักค่ะ เอาเงินด้วย
เอาเงินด้วยเหรอ
ซื้อเค้กมาฝากครับแถมตังค์ด้วย
โห ขอบคุณมากเลยนะ
โห ครั้งนี้เยอะกว่าครั้งไหนเลยเงินเป็นปึกเลยอะดูดิ ผมมีอีกนะครับ
ไหนอะ
เปิดดูสิครับ
โอ้โห
โอ้ยพวกนายอยู่เลย แต่ในหนังสือวิธีจีบสาวอ่ะ มันมีวิธีจีบตั้งหลายแบบเลยนะเว้ย เฮ้ย นี่ไง
โห ไอเตอร์กระจอกว่ะอ่านทำไมวะก็หนังสือ
ไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องได้ด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ต้องได้ด้วยคาถา หากไม่ได้ด้วยวาจา ต้องได้ด้วยของใส น้ำมันพราย
มันพาย
แล้วเราจะทำไงดีล่ะ ถ้ามันไม่ใช่ผู้หญิง แต่เสียงเป็นผู้ชายเลือกอย่างนะท่าทางแล้วก็รูปร่าง คุ้นมากเลยอ่ะ
งั้นเราไปถามมันตรงๆเลยดีกว่าไหมว่ามันคือใครกันแน่อะ
อืม ไป
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเธอกล้า
กูกล้าดิ
ดูแขนฉันก่อนเนี่ย เมื่อกี้ฉันโดนมันเหวี่ยงเนี่ย แรงอย่างกับควายเนี่ย แล้วพวกเธอคิดว่าจะรับมือมันได้เหรอ
ถ้าพวกเราคุยกับมันดีๆอ่ะมันอาจจะบอกก็ได้นะ ไป ฉันนะพูดดีๆกับเธอนะ เธอใครอ่ะ
ฉันคือบ็อกโก ที่มาสิงร่างฟาร์ม แล้วเธอมาสิงร่างฟาร์มได้ไงเนี่ย ก็ฉันบอกแล้วไง ฉันต้องการร่างแก้แค้น
เป็นฟาร์มเป็นใหญ่บ็อกสโกได้ไงวะ
พวกเธอคงจะงงนะ ว่าผีสาวกระโปรงแดงอ่ะ คือฉันเอง
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เธอคือผีสาวโปงแดงที่มาเข้าฝันพวกเรานะ
ใช่ ฉันเอง น้ำมันพราย ตั้น เดี๋ยวฉันมานะเว้ย
เออ มันพายอะไรของมันวะ
เอ้า เสี่ยหมีหายไปไหนอะ
อ๋อมันแพ้แล้วพาน่ะออกจากแคนไปละแล้วมันก็หนีกลับบ้านไปด้วยโดดเรียนนายไม่เห็นยังไงวะ
เอ้าจะเห็นได้ไงอะเดี๋ยวไม่ได้ดูเลย ฉันจะหาข้อมูลเรื่องน้ำมันพรายอยู่ ว่าจะขอยืมตังค์เสี่ยหมีซะหน่อยแต่มันไปซะละ
แกจะเอาจริงเหรอวะ
ก็จริงดิวะ ดูดิ ข้อมูลน่าเชื่อถือเยอะเลยนะเว้ย
ข้อมูลของแกวะมันดูดิ
นะดูดิ
น้ำมันพราย ความเชื่อและผลกระทบ น้ำมันพรายเป็นวัตถุในวัฒนธรรมไทย และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งถูกเชื่อว่ามีพลังงานในการดึงดูดความรัก และควบคุมจิตใจของคนอื่น
เห็นไหมล่ะ
น้ำมันพรายมักทำขึ้นจากวิญญาณหรือพลังงานของผู้เสียชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากหญิงที่เสียชีวิตทั้งกลม หรือผู้ที่ตายอย่างไม่ปกติ เช่น อุบัติเหตุหรือตายโหง
น่ากลัวว่ะ
โหเตอร์ นี่แกยังจะเอาอยู่วะ
เอออ่านต่อเลยนะ
การใช้น้ำมันพรายมีความเชื่อว่าผู้ที่ถูกใช้จะเกิดความหลงใหลและความชอบ พอผู้ใช้ใช้อย่างไม่มีเหตุผล ผลลัพธ์ที่ได้อาจดูเหมือนเกิดขึ้นจริง แต่ที่แท้จริงแล้วเต็มไปด้วยความเสี่ยง เพราะพลังงานของน้ำมันพรายนั้นเชื่อว่ามีพลังงานลบแฝงอยู่ อาจทำให้ผู้ใช้หรือผู้ที่เกี่ยวข้องเกิดปัญหา เช่น สุขภาพทรุดโทรมหรือวิญญาณตามรังควานยังจะกล้าใช้อยู่วะเตอร์ โคตรน่ากลัวเลยอะ
เออ
วิธีใช้ น้ำมันพรายมีหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการทาตัว หรือการสะบัดน้ำมันพรายให้กระเด็นใส่ แอบใส่ของใช้ส่วนตัวของผู้อื่น หรือพกติดตัวเพื่อให้เกิดเสน่ห์และโชคลาภ แต่การใช้ทุกกรณีล้วนมีแต่ความเสี่ยงทั้งสิ้น
อ่านต่อเถอะนะ
ผลลัพธ์ของน้ำมันพรายมีทั้งด้านบวกและด้านลบ ด้านบวกตามความเชื่อคือผู้ที่ได้รับอิทธิพลจากน้ำมันพราย จะมีความรู้สึกรักหลงไหลในตัวผู้ใช้อย่างมาก อย่างไรก็ตาม ด้านลบคืออาจเกิดผลกระทบต่อชีวิตและความสัมพันธ์ที่ไม่ยั่งยืน ความรู้สึกที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความรักที่แท้จริง และอาจนำไปสู่ปัญหาทางจิตใจและชีวิตที่ร้ายแรง
โอ้ย
เป็นไงล่ะ
ดูข้อควรระวังก่อน
เออข้อควรระวังการใช้น้ำมันพรายไม่เพียงแต่เสี่ยงต่อผู้ที่ถูกกระทำแต่ยังเสี่ยงต่อผู้ที่ใช้เอง การใช้น้ำมันพรายโดยไม่คิดถึงผลกระทบและศีลธรรม อาจนำไปสู่ผลเสียทั้งร่างกายและจิตใจ การยึดมั่นในจรรยาบรรณและศีลธรรมจึงเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิต เพราะน้ำมันพรายเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ ในท้ายที่สุดการใช้น้ำมันพรายหรือเครื่องรางต่างๆ ควรอยู่ในกรอบของความเชื่อและศีลธรรมที่ถูกต้องและคำนึงถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับตนเองและผู้อื่นเสมอ
เป็นไงล่ะ ข้อมูลน่าเชื่อถือได้มาจากอินเทอร์เน็ตเลยนะเว้ย
โหยน่าเชื่อถือมันน่ากลัวไงกล้าใช้เหรอวะของแบบเนี้ยบางเรื่องก็มีเรื่องแต่งนะเว้ยถ้าแกเชื่อแกก็ลองสั่งมาดิไม่ต้องมายืมหรอกตังค์เสียมีอ่ะอ่ะเอาเงินฉันไปก็ได้ฉันให้ยืม
จริงเหรอวะตั้นโอเคงั้นฉันสั่งเลยละกัน
อืม เอาดิ
เดี๋ยวเก็บเงินปลายทางนะ
เออแกสั่งพิเศษเลยก็ได้ระบุชื่อฉันด้วยเดี๋ยวฉันจ่ายตังค์เองเอามาลงบ้านฉันนะ
เออ เออได้ฉันสั่งโดยพิเศษโคตรๆเลย
เออเอาดิ
แล้วถ้าเธอคือยาย Box Girl แล้วยาย Box Girl คือผีกระโปรงแดง แล้วทำไมเธอถึงตายอ่ะ
หลังจากที่ฉันโดนเพื่อนที่นี่แกล้ง ฉันก็ย้ายไปที่อื่น และฉันก็โดนแกล้งอีกครั้ง เพราะที่นั่นไม่รับความแปลกของฉัน
แต่ฉันก็พยายามอดทน พยายามปรับตัว ทุกคนก็ไม่ยอมรับ และยังมองว่าฉันเป็นตัวประหลาด พวกมันทำเหมือนฉันไม่ใช่คนหนักขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นทำร้ายร่างกายฉัน ฉันโดนกระทำเหมือนกับหมาข้างทางตัวหนึ่ง ทำเหมือนฉันไม่ใช่คน มันทำลายศักดิ์ศรีความเป็นคนของฉัน สุดท้าย ในเมื่อทุกคนบนโลกเห็นว่าฉันเป็นตัวประหลาด เห็นว่าฉันไม่ใช่คน ฉันไม่มีเพื่อน ไม่มีใครรัก ฉันเกลียดพวกมัน เกลียดทุกคนบนโลก ทุกคนบนโลกทำให้ฉันเป็นแบบนี้ ฉันเกลียดโลกใบนี้ ฉันเกลียด ฉันเกลียด ฉันเกลียด
โอ้โห
พูดไม่ออกเลยอะ
เอิมเราขอโทษนะ เราไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
แล้วก็ขอโทษนะ คือเราไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันอะฉันไม่ต้องการคำขอโทษ ฉันต้องการแก้แค้น
เอาไงดีออสการ์ นายเป็นคนแกล้งนะ
ก็ใช่ แต่เธอเป็นคนคิดนะ
นายเหรอ
เดี๋ยวฉันพูดเอง นี่ยาย Box Girl เธอต้องการอะไรจากพวกเขาแน่ๆเธอก็ล้างแค้นเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ เธอทำร้ายอาน่า เธอทำร้ายออสการ์ ยังไม่พอใจอีกเหรอ แล้วทำไมต้องเข้าสิงร่างฟ้าเพื่อนเราด้วยอ่ะ ฟ้ามันยังไม่ได้ทำอะไรเธอเลยอ่ะ อย่าพลาดดิ
บัวใจเย็นก่อน
เฮ้ย ทำอะไรของมันวะน่ะ
เออ น่าสนุกว่ะ
เออ
ไปเล่นไหม
ไปดิ
เออไป ฉันยังไม่ได้แก้แค้นเลย ไอ้เพื่อนผู้ชายของเธอ มันอ้างชื่อฉัน เลียนแบบฉัน เพื่อกลั่นแกล้งพวกเธอเอง ดูอย่างไอ้ฟาร์มนี่สิ มันมีชุดนักเรียนผู้หญิง มีหัวกล่องแบบเรา มันเองก็ใส่ชุดไปแกล้งพวกแก ไอ้ฟาร์มแกใช่ไหมที่มันกระทืบฉันอะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวก่อนดิ
เธอจำไม่ได้เหรอที่มันทำกับเธออ่ะ
เออ มันเป็นผีเว้ยออสการ์
คุณถูกจับไว้แม่สาวน้อย คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด
เพราะทุกคำที่คุณพูดอ่ะ จะเป็นหลักฐานมัดตัว
แกอย่าคิดนะ ว่าจะรอด ยังไง ฉันก็จะแก้แค้นแก คราวนี้พระก็ช่วยแกไม่ได้หรอก
โห ดูแล้ว น่าจะศักดิ์สิทธิ์นะเว้ย มียันด้วย
พอตเตอร์ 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 พอตเตอร์